หัวใจหลักเลยเนี่ยของการทำธุรกรรมระหว่างประเทศคือคุณต้องมีพันธมิตรทางธุรกิจ เนื่องจาก KRUNGSRI มีเครือข่าย MUFG แล้วก็ MUFG เองก็มีธนาคารที่อยู่ตามที่ต่างๆ แล้วก็เรียกว่าเป็น local bank เลย ก็เป็นพันธมิตรที่ลูกค้าจะขอคำปรึกษา แล้วเราก็ยินดี แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็คนพื้นที่จริง ๆ ในการที่จะให้คำปรึกษากับลูกค้า
การมีที่ปรึกษาที่ดีนะครับ อย่างน้อยอันดับแรกเลย เราก็ไม่เดินหลงทางละ แล้วยิ่งเป็นสถาบันการเงินเนี่ย มันเป็นอะไรที่เราต้องพึ่งเขาเลย ไม่ใช่ว่าจะเอาใครเข้ามาเป็นที่ปรึกษาเราก็ได้ ถ้าคนนั้นให้คำปรึกษาที่ผิดไปเนี่ย ธุรกิจคุณก็เดินทางไปในทางที่มันแย่ลง การให้คำปรึกษาเนี่ย เราจำเป็นต้องฟังจากผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในวงการนี้ สิ่งหนึ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการความเห็นจากทางธนาคาร
เรา position ตัวเองเป็น advisory เราไม่ได้เป็นแค่ว่าเจ้าหน้าที่สินเชื่อแล้วมาขายสินเชื่อ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่สินเชื่อของเราคือ RM เนี่ยจะมีความสำคัญมาก เป็นเจ้าหน้าที่ที่จะเป็นคนที่เข้าใจใน business ของลูกค้านะคะ เราจะมีทางด้าน FX พ่อค้า ซึ่งตรงนี้เขาจะมาแนะนำลูกค้าได้ ว่าลูกค้าควรจะปิดความเสี่ยงยังไงสำคัญมากสำหรับลูกค้า Import นะคะ ถ้าเกิดเรา Import เข้ามาแล้วเราควบคุมต้นทุนไม่ได้ ต้นทุนเนี่ยจะเป็นตัวที่สำคัญในการจะดำเนินธุรกิจ ส่วนทาง trade เนี่ยจะเป็นเรื่องของเอกสารนะคะ ในเรื่องของ tools ต่างๆ อย่างเช่น Import ก็เป็นการเปิด LC หรือเป็นการโอนเงินไปจ่ายคู่ค้านะคะ ตาม forward ที่เราทำไว้นะคะ ตามค่าเงิน แล้วก็ในเรื่องการเตรียมเอกสารของทางลูกค้านะคะ Trade Service หรือ Trade Advisory เราก็เข้าไปช่วยตรงนี้ได้เยอะ
ธนาคาร KRUNGSRI ไม่เพียงแต่เป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงิน แต่ยังให้ปรึกษาความรู้ต่างๆ ครอบคลุม จนถึงเรื่องการค้า แนวโน้มเศรษฐกิจต่างๆ มากมาย สามารถแนะนำ direction ให้กับบริษัทเราได้ว่า เราจะต้องเดินไปในทางไหน แล้วทางไหนถึงจะเรียกว่าช่วยเราประหยัดต้นทุน ลดความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจมากที่สุด ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะครับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราซื้อกับประเทศจีนเนี่ย หลักๆ แล้วเราจะชำระเงินเป็น US การโอนเงินหยวนไปจีนอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่ยาก แล้วก็มันจะมีค่าดอกเบี้ย ค่าธรรมเนียมที่แพงกว่า US แต่ปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าเงิน US เนี่ยมันค่อนข้างจะไม่คงที่ไม่นิ่ง เรามองกลับไปที่เงินหยวนเนี่ย เงินหยวนมันค่อนข้างนิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีกลับไปปรึกษากับทางธนาคาร KRUNGSRI นะครับว่าเอ๊ะจะพอทำเป็นซื้อขายเป็นเงินหยวนได้ไหม ซึ่งธนาคาร KRUNGSRI บอกว่ามี ซึ่งมันก็เลยทำให้เราหันมาค้าขายในรูปเงินหยวนมากขึ้น การโอนเงินได้ภายในวันนั้นวันเดียวเลยเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าบริษัทเราเนี่ยการจ่ายเงินเนี่ยเราถือว่าเป็นหัวใจหลักของธุรกิจเลย โรงงานเขายื่น BL ส่ง BL ให้เรา เราโอนเงินทันที อันนี้คือจบ คือเราจะไม่มาขอผัดผ่อน ซึ่งมันจะทำให้ดูแล้วบริษัทเสียเครดิตอะไรของเราตรงนี้ไป
สำหรับลูกค้าเนี่ยในการที่โอนเงินและข้ามประเทศเนี่ยมันมีเรื่องของ time zone อย่างเมืองจีนอย่างเงี้ยก็ล่วงหน้าเราไป เพราะฉะนั้นเรื่องของการเตรียมเอกสารการโอนได้เร็วเนี่ยก็เป็นหัวใจสำคัญและที่สำคัญที่เราทำได้ก็เพราะว่าเรามี MUFG ที่เป็นพันธมิตร เรามีแพลตฟอร์มนะคะที่ช่วยให้ลูกค้าเนี่ยทำธุรกรรมผ่านแพลตฟอร์มของธนาคาร ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนี่ยนอกจากแพลตฟอร์มเราก็ยังมีพวกเทคโนโลยี API การทำรายการ Real Time นะคะ ทุกวันนี้เนี่ยลูกค้าที่ใช้เราเนี่ยโอนเงินต่างประเทศก็ทำออนไลน์ หรือแม้กระทั่งการจะทำสินเชื่อแบบประมาณว่า PR ออนไลน์ก็ยังทำได้นะคะ ให้ความสะดวกกับลูกค้ามากขึ้น ก็สามารถทำรายการผ่านแพลตฟอร์มของธนาคารชื่อกรุงศรีเทรดลิงก์ค่ะ
ข้อดีนะครับที่ร่วมงานกับทางธนาคาร KRUNGSRI นะครับในเรื่องเครดิตที่ทางธนาคาร KRUNGSRI ให้กับเราเนี่ยก็คือเขาให้แบบไม่มีกั๊กเลย คือให้ตามมูลค่าที่เต็มจำนวน ในส่วนของเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยเราจะได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ rate พิเศษเป็น rate ที่ดีนะครับที่เราได้รับการสนับสนุนจากธนาคารครับทาง RM และก็ทางทีมงานธนาคาร KRUNGSRI นะครับทุกครั้งที่รับเรื่องต่างๆจากเราไปเนี่ยจะมีการดำเนินงานรวดเร็วภายในวัน2วันแล้วก็กลับมาหาเราทุกครั้งมาทุกครั้งก็ให้ข้อมูลซะมากกว่าแนะนำต่างๆซึ่งเราก็จะได้รับข้อมูลทุกครั้งที่มา ทุกครั้งที่ RM มานะครับก็จะมาสรุปบรรยากาศว่าสถานการณ์ปัจจุบันตลาดเมืองไทยเป็นยังไงเศรษฐกิจเป็นยังไงแนวโน้มเป็นยังไงอันนี้เป็นเรื่องดีเพราะว่าเราก็จะได้รับรู้ข่าวล่วงหน้าซึ่งคนที่จะรู้ดีที่สุดก็คือคนวงในในธนาคารแล้วก็จะมีกิจกรรมดีๆอยู่เรื่อยๆครับบางทีก็จะมีอบรมสัมมนาบางทีก็จะมีความรู้เกี่ยวกับพวกสินค้าเทรนด์ใหม่ๆมาเร็วมาแรงต่างๆก็จะไปถึงก็จะได้ฟังกูรูต่างๆ
เรื่องการให้ความรู้ลูกค้าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ โดยทางทีมของห้องค้าเราก็จะมี Research นะคะ หรือการให้ข่าวอัปเดตกับลูกค้า ก็มีการจัดสัมมนาอัปเดต Outlook ของประเทศ หรือ Outlook ของอาเซียนนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้รู้เขารู้เรานะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเตรียมตัวว่าจะไปประเทศต่างๆเนี่ยเราจะต้องเจอกับอะไรบ้าง อย่างน้อยเนี่ยก็เพื่อเป็นการลดความเสี่ยง แล้วก็คือการเพิ่มศักยภาพให้ไปได้อย่างมั่นใจขึ้น ซึ่งตอนนี้ทางธนาคาร KRUNGSRI ให้ความสำคัญมากกับเรื่องของอาเซียน ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศเนี่ยมีความสำคัญมากกับเศรษฐกิจของประเทศเรานะคะ เป็นตัวขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าขนาดเล็กหรือลูกค้าขนาดใหญ่ เราก็เลยมีหลักการที่ว่าการทำ Trade Advisory เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญที่จะช่วยลูกค้าในการทำให้เรื่องที่ยุ่งยากเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นค่ะ